สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับส่งงานนะครับเครื่องนี้ไฮบริดฟ้าขาวนะครับตัวนี้คือตัวที่C นะครับระเบิดมานะครับคาปาบวมนะครับละลายมาเลยนะครับตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้ว นะครับกำลังทดสอบจ่ายโหลดอยู่นะครับที่ 1,000 วัตต์นะครับนี่ โหลด 1,000 วัตต์เนาะนะตัวนี้ก็เป็น sine wave ที่ออกมานะครับ สวยงาม กินกระแสนะครับฝั่งแบต50 โวลต์กินอยู่ 16 แอมป์17 แอมป์นะครับ ฝั่งแผงนะครับผมต่อแผงเข้าร่วมด้วยนะครับเพื่อที่จะ test ฝั่งMPPT นะครับฝั่ง PV ป้อนเข้า 60 โวลต์นะครับกินกระแสตอนนี้นะครับ limit ไว้ที่ 3 แอมป์ก็ กินระดับไต่ขึ้นเรื่อยๆไปหยุดที่ 3 แอมป์นะครับนะ นี่ก็ทำงานปกตินะครับ นี่ แบต 18 แอมป์นะครับนี่โหลดที่ 1K นะครับหรือ 1 กิโลวัตต์นะครับหรือ 1,000 วัตต์นั่นแหละนะครับ โอเคนะครับก็ทำงานนะครับเต็มรูปแบบนะ ลูกค้าส่งงานมาซ่อมนะครับก่อนส่งงานผมก็จะ test ให้แบบนี้ทุกเครื่องนะครับลากยาวๆ 1,000 วัตต์ต่อเนื่องนะครับทั้งฝั่งแผงนะครับแล้วก็ฝั่งแบตนะครับเพื่อที่จะได้ test ทุกระบบให้ใช้งานได้รวมถึงฝั่ง AC ด้วยนะครับ test ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ฝั่ง AC ก็ใช้งานได้ปกตินะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ